และถ้าหากว่าเกิดอะไรผิดพลาด
วันนี้นะคะพี่นิดก็ จะมาแบ่งปันว่า
การคุยกับแฟนสองคนพร้อมกันนี่มันก็ไม่ลองเนาะ
เราอยู่บ้านเนี่ย เราในช่วงโควิดอย่างเงี้ยนะคะเราจะทำอะไรกันดีนะคะ
อ๋อ แอนนี่ถึงกับหมดเรี่ยวหมดแรงหลังจากโดนแย่ง
สำหรับใครที่อยากรู้เนาะอ่ะ
เธอจะต้องกำหนดเวลาที่เจาะจงสำหรับการโทรทั้งสองคนแล้วล่ะ
วันนี้ โค้ชพินิจก็จะมาให้ความรู้เราทำอะไรดียกตัวอย่างเช่นนะ เรามีกระเป๋าดักทรัพย์ใช่ไหม
เย็นนี้จะต้องเป็นช่วงเวลาที่ดีแน่นอน
เราก็มาอัดคลิปรีวิวค่ะทำช่อง YouTube เป็นของตัวเองแล้วก็รีวิววิธีการใช้กระเป๋าดักทรัพย์
ไมเคิลก็ได้ชวนเธอไปที่ร้านอาหารปัญหาก็คืออีวานกำลังรอเธออยู่ที่ร้านเดียวกันนะดิเธอจะต้องจัดการว่าต้องเล่นละครเรื่องนี้แล้วล่ะ
ทำยังไงถึงเฮงนะคะหรือว่าคุณไม่ได้ใช้กระเป๋าดักทรัพย์ก็สามารถ เอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้นะคะ
ขอโทษทีนะที่รักฉันจะไปเติมแป้งซะหน่อยอ้าวสวัสดีจ้ะที่รักอีวานก็ได้สั่งสลัดมาเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนๆทุกคนอ่านะคะวันนี้พี่ก็จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ในการใช้กระเป๋าดักทรัพย์ค่ะทุกคน
เธอสามารถกินแบบนี้ทั้งวันเลยจ้า
เราสามารถในเรื่องของอะไรบ้าง
แต่ว่าเธอไม่มีเวลาที่จะนั่งอยู่ที่นี่หรอกเพราะว่าไมเคิลกำลังรอเธออยู่
รีวิวสินค้าต่างๆหรือของในบ้านเราก็ได้อ่าให้คนเขารู้จักเรา
อ่าที่รักจ๊ะ ขอตัวแป๊บนึงนะคะ ไมเคิลก็กำลังสั่งอาหารแล้วเหมือนกัน
หรือ รีวิวการทำกับข้าวการกิน
เธอก็จะลองกินทุกอย่างเลย
หรือการแต่งหน้าต่างๆก็ได้เราเริ่มต้นจากการรีวิวค่ะนะคะเพื่อจะทำให้เรามีคนรู้จักหรือเรามีสินค้าอะไรอยู่ในมือแล้ว
เขาก็ได้สั่งสลัดแสนอร่อย ท้องของฉันมันรู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้
เราก็ลองตั้งใจรีวิวตัวนั้นแหละ
เดี๋ยวฉันกลับมานะ
ให้ได้เยอะที่สุดในทุกวัน
อีวันกำลังรอเธออยู่
แล้วเผื่อมันอาจจะทำให้เราขายดีมีรายได้เข้าบ้านก็ได้นะคะ
เขาก็ได้สั่งของหวานมา แต่ว่าแอนนี่ไม่มีทางกินมันหมดหรอก
อ่ะ นะ วันนี้พี่จะมาให้เคล็ดลับในการใช้กระเป๋าดักทรัพย์ให้เฮงค่ะนะ
ได้อยู่แล้ว ลองชิมหน่อยไหม ไม่ละจ้ะที่รักกินให้หมดเลยนะ
เพื่อนๆใช้กระเป๋าแบบไหนอยู่กันคะเป็นแบบพับหรือแบบยาวคะแนะนำค่ะใช้แบบยาวค่ะ
ขอโทษทีนะที่รักเดี๋ยวฉันกลับมาเพราะว่าไมเคิลกำลังรอเธออยู่แต่ว่าตอนนี้เธอควรจะไป
ใช้แบบยาวนะคะ
เติมแป้งซะหน่อยนะ
ก็จะใส่เงินได้เยอะค่ะแล้วก็คือเงินเขาจะชอบแบบ บ้านของเงินน่ะที่แบบถ้ามันเป็นรูปทรงยาวใช่ไหมเวลาเราใส่เงินลงไปอ่ะ
แอนนี่เล่าเวลาที่คุณอยู่ในโรงหนัง
เขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาแล้วมาอีกอ่ะ
ง่ายแอนนี่ร้องเพลงสนทนาเสียงดังทั้งหมดแล้วล่ะ
เขาอยากจะดูดเขามาแล้วมาอีกทีนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เกือกม้าค่ะเป็นกับกับจิตตัวเองว่า
โรงหนังก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะการที่อยู่กับไมเคิลในเย็นวันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีงามมากๆทำให้เธอไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาเหมือนแฟนแต่ว่าอีวานยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้
ฉันเป็นคนที่โชคดีในเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็ ความโชคดีทุกด้านของชีวิตค่ะนะเกือกม้านี่นะ นี่คือมณีนพเก้า มณีนพเก้าก็จะเสริมเกี่ยวทุกด้านของชีวิตเลยค่ะนะคะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ infinity กระเป๋าดักทรัพย์นี่จะมีสัญลักษณ์ infinity คือความร่ำรวยไม่มีสิ้นสุดนะคะ
และแน่นอนว่าเขาจะชวนแอนนี่ไป โถแล้วเธอจะปฏิเสธได้ไง เธอก็ต้องดูหนังเรื่องนี้อีกรอบอะดิ แต่ว่าเธอเป็นฝ่ายเล่าของเรื่องนี้สู่อีวานฟังเสร็จ
ต่อไปนี้เราสั่งตัวเองได้เลยว่า ขอรวยไม่มีสิ้นสุดค่ะนะ
คนสวยไม่ควรทำเธอรู้ได้ยังไงล่ะ
มีเกือกม้าทั้งหมดสามตัวค่ะนะ
ก็เขาก็ถึงมาทัดนี่นา
คือเราอยากจะบอกลาจาก
อุ้ยเธอจะต้องรออีวานแล้วล่ะ ไม่งั้นเขาอาจจะสงสัยอะไรเนาะ
ความที่มัน ไม่มีแล้วไม่อยากได้แล้วค่ะ
และทันใดนั้น
เราขอมีแต่คำว่ามีนะคะอ่านะคะเพื่อ
นั้นแล้วล่ะ แต่เธอจะไม่พลาดอะไรอย่างแน่นอนเพราะว่าเธอรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับหนังเรื่องทั้งหมด
จะได้มีเงินให้แม่เลี้ยงลูกแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนเงินที่เหลือส่วนหนึ่งนะอ่านะ
ในที่สุด
ใส่เงินได้ถึงสี่แสนเลยนะทุกคนเพื่อน
ว่าอีวานจะชอบหนังเรื่องนี้นะและแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
โทมสีแดงมีซิปตรงนี้ใส่เงินให้ใส่แปดบาทนะคะ
เขาคงจะดูเป็นคนรู้จักด้วยนะ
หรือคุณหาแบงค์มาเสริมมองความมงคลให้ใส่ในกระเป๋าของตัวเองได้เลยแล้วก็ใส่ เอ ที เอ็ม นะคะได้ถึงแปดใบค่ะนะตัวหนังเนี่ยทำจากหนัง พียูค่ะเพื่อนๆมีรุ่นเก่ามีรุ่นใหม่ค่ะนะคะมีรูปทรงยาวนะคะบ่งบอกถึงการเจริญเติบโตของเงินค่ะ
ไมเคิลเป็นแฟนที่เอาใจใส่มากๆ เขายินดีที่จะไปช้อปปิ้งกับแอนนี่ ดีจังที่เขามีแอนนี่ไปด้วย
ใครที่ได้ใช้กระเป๋าดักทรัพย์เงินก็จะไหลมาเทมานะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ
สาวได้ว่าควรจะเลือกเสื้อตัวที่ตัวเอง หรือว่าดีนะที่รักขอให้เขาซื้อกระเป๋าสวยๆใบนี้ด้วยนะ
เพื่อนๆก็ลองไปหาสัญลักษณ์มากำกับกระเป๋าตัวเองดูใช้แบบไหนก็ได้นะคะที่สำคัญในกระเป๋าอย่าใส่กระดาษหรือสลิปต่างๆเด็ดขาด
ก็ขอแฟนคนที่รัก
หาผ้าเช็ดที่ลูกเงียบๆนั่นอยู่ระเบียงนู่นน่ะ
ที่นี่ก็ด้วยนะที่รักนะ
เด็กน้อยนะคะขออภัยด้วยพี่น้องสิล่ะอยู่กับลูก
แต่ว่าวันนี้เธอออดอ้อนไม่สำเร็จ
น้องอ่ะเป็นยังไง
ไมเคิลแน่วแน่มาก
น้องอาบ อาบไม่ได้หรอก
เป่าไปเยอะก็พอแล้วที่รัก
วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เบิ้งลูกกันเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณ
พาน้องไปอาบน้ำแป๊บเดียวหนึ่ง
ยังมีโอกาสที่เธอจะออด
มากๆนะคะ
พาน้องไปอาบน้ำ
อ้อนของไมเคิลนั้น
สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ
ซื้อของที่เธอต้องการให้ได้ เขาช